คนที่เกิดวันจันทร์ วันพุธไม่ว่าจะเป็นผู้กลางวันหรือกลางคืน วันพฤหัส วันศุกร์และวันอาทิตย์กระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวเป็นสีที่หนุนดวงการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตาได้ดีมากๆเลยค่ะ ด้านในจะมีพุทธคุณให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้านเสริมเงินก้อนใหญ่เสริมเงินหลักล้าน พุทธคุณของยันเศรษฐีหนุนการเงินโชคลาภณเมตตาพร้อมยันนำโชค หลายคนโชคไม่ค่อยดีเสี่ยงโชคไม่ค่อยได้มีปัญหาเรื่องพื้นดวงปีชงนะคะ แนะนำชุดเลขมหามงคลแห่งโชคลาภค่ะ ยันนำโชคนะคะ พร้อมเลขมงคล 4289 หนุนการเงินที่มาจากคนเกื้อหนุนค้ำคูณตำแหน่งหน้าที่การงานการค้าขาย 6395 เลขมงคลที่หนุนในเรื่องของโชคลาภไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการทำงาน และโชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะ กระเป๋าสตางค์รุ่นนี้เป็นใบยาวซิปรอบนะคะ สายคล้องถอดเก็บได้ค่ะ พร้อมเครื่องรางหลุดเงินนะคะ ถ้าเป็นใบยาวสีเขียวนะคะหางซิปจะยิงเลเซอร์พุทธคุณของพระศิวลีเด่นในเรื่องของโชคลาภและในเรื่องของการเงินนะคะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นชุดคุเลปู่โสมเฝ้าทรัพย์ค่ะ กระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวพินจะมี 3 รุ่นนะคะ ใบยาว ใบสั้นและใบกลางนะคะ ใบยาวกับใบกลางจะมีความแตกต่างกันตรงราคาและขนาดของกระเป๋าสตางค์นะคะ ความกว้าง 10 เซนเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นใบยาวจะยาว 20 เซน ใบกลางจะมีความยาว 15 เซนนะคะ รุ่นนี้ 999 บาทค่ะ รุ่นนี้ 899 บาทนะคะ พุทธคุณด้านในจะเหมือนกันหมด แตกต่างกันแค่ 2 อย่างเองนะคะ นั่นคือราคาและขนาดนะคะ